สวัสดีครับพบกันในวันที่ 26 สิงหาคม 2568 นะครับสรุปผลงานครับคืนที่ผ่านมาทางหน้าช่องที่ลงไว้ 3 คู่ก็เรียกได้ว่าสดชื่นกันไปเต็มๆนะครับเกมแรกให้ไปในส่วนของแอตเลติกบิลเบาเกมที่ 2 ให้ไปในส่วนของอินเตอร์มิลานอิตาลีนะครับและเกมที่ 3 ให้ไปที่ฟอเรสต์กรีนโรเวอร์ฟุตบอลลีกรองของทางด้านอังกฤษ สดชื่นกันไปทั้ง 3 คู่ ยินดีด้วยกับผู้ที่กดติดตามและตามกันอยู่ทางหน้าช่องสำหรับคลิปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงสมาชิกในบ้านบอลลุงโต๊ะนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็สดชื่นเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกบ้านบอลลุงโต๊ะไปที่หน้าช่อง TikTok ผมเลยใต้รูปโปรไฟล์นะครับมีทั้งตัว V ตัวเน้นและชุดโครงการรวมไปถึงสายสกอร์สดๆที่มีให้ 24 ชั่วโมงเลยยินดีต้อนรับทุกท่านรบกวนอ่านสักนิดนึงหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นะครับกดแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ำคืนนี้นะครับ3ทีมน่าเชียร์ทางหน้าช่องคัดมาแล้วเกมแรกครับพากันไปดูในส่วนของคาราบาวครับ นะครับพาไปดูซันเดอร์แลนด์นะครับตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดบ้านสเตเดียมออฟไลน์นะครับรับการมาเยือนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ตัวแทนจากลีกวันคู่นี้ ตี 1:45 น.เจอกันมานะครับทั้งคู่ 5 เกมหลังของการเจอกันมามีจบเจ้า 1 เกมเท่านั้นนอกนั้นครับเป็นซันเดอร์แลนด์ผู้มีครับเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่เก็บไปอีก 3 และซันเดอร์แลนด์เก็บไป 1 เกมมองผลงานครับฝั่งเจ้าถิ่นซันเดอร์แลนด์ 5 เกมหลังชนะ 2 และแพ้ 3 เกมล่าสุดพวกเขาพ่ายเบอร์ลี่มา 2-0 ส่วนฝั่งผู้มาเยือนครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ 5 เกมหลังในชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมล่าสุดเฉือนทางด้านสตีฟเนตมา 1-0 ในลีกตัวเองมองที่รายชื่อผู้เล่นเจ้าถิ่นนะครับในส่วนของซันเดอร์แลนด์วันนี้ยังไม่มีทางด้าน เลโอเยเลนเด้นะครับแล้วก็ในส่วนของโรเมนมิดเดิลนะครับที่ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับนอกนั้นครับก็จะนำมาโดยทางด้าน แซมดีนตาวี่นะครับอีไลเซอร์มาเยนดาแล้วก็ซิมงอาดิงกานะครับพวกนี้พร้อมลงสนามส่วนฟากผู้มาเยือนครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกผู้เล่นอย่างทางด้านดาวิดคาซูมูนะครับแล้วก็ดานิเอลโวสนะครับคาเมรอนแอสเซียผู้ที่พร้อมลงสนามกำแพงล่าสุดเป็นซันเดอร์แลนด์เจ้าถิ่นปีลงมาที่ 1 ช่วงตัวคู่นี้ก็ต้องบอกว่า ด้วยความห่างชั้นของดิวิชั่นของทั้งคู่นะครับซันเดอร์แลนด์พวกเขาอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับรวมไปถึงทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับตัวแทนจากลีกวันก็ต้องบอกว่าด้วยความห่างชั้นของตัวผู้เล่นนะครับด้วยความห่างชั้นของศักยภาพทีมและฟอร์มใน 5 เกมหลังก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นนะครับในส่วนของซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าชัดเจนกำแพง1ช่วงตัวมองซันเดอร์แลนด์ได้เลยครับวันนี้ เกมที่2นะครับพาไปดูในฝ่ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในเกมรอบคัดเลือกพาไปดูปาฟอสนะครับตัวแทนจาก ปาฟอสนะครับเจ้าถิ่นนะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างเซเวน่าเซเวด้า คู่นี้ ตี 2ตรงนะครับ ทั้งคู่เจอกันมาในเลกแรกที่บ้านของเซเวน่าเซเวด้าเป็นปาฟอสบุกไปเฉือนมาก่อน 2-1 ปาฟอสครับเจ้าถิ่น 5 เกมหลังเนี่ยชนะ 4 เสมอเกมเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีเลยนะครับล่าสุดพวกเขาเฉือนเซเวน่าเซเวด้ามานี่แหละครับ 2-1 ส่วนผู้มาเยือนครับเกมล่าสุดพวกเขาก็พ่ายปาฟอสมาเลยครับ 2-1 แต่นอกนั้นอีก 4 เกมพวกเขาก็ชนะ 3 แล้วเสมอ 1 เรียกได้ว่าทั้งคู่ 2 ทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมาเจอกันถูกที่นะครับณเวลานี้ถูกที่ถูกเวลาเลยมองที่ผลงานครับ เจ้าถิ่นก่อนเลยนะครับปาฟอสวันนี้ผู้เล่นหลักๆ อย่างทางด้าน งวนคาร์ลอสกาเซโดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีในส่วนของทางด้าน เจ้ากอเรย่านะครับ มัวเมอร์คานโตวิชผู้ที่พร้อมลงสนามหมดเลยนะครับส่วนผู้มาเยือนครับเซอร์เวนาสเวด้านะครับวันนี้ผู้เล่นอย่างทางด้านลาเดกูนิชนะครับแล้วก็ในส่วนของบูโน่ ดูเอดาตาซินวานะครับมีโก อิวานิชนะครับแล้วก็เซริฟ NDI ผู้นี้พร้อมลงสนามหมดเลยกำแพงล่าสุดเป็นผู้มาเยือนครับในส่วนของเซอร์เวนาสเวดาบุกมาปีนกำแพงใส่เจ้าถิ่นที่ 0.5 คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเลกแรก พลิกล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นทางด้านปาฟอสบุกไปคว้าชัยมาก่อน 2-1 วันนี้กลับมาเล่นในรังทำให้พวกเขามีโอกาสมากกว่าความกดดันน้อยกว่าผู้มาเยือนแน่นอนผิดกับผู้มาเยือนครับวันนี้ต้องมาชนะเท่านั้นนะครับซึ่งถ้ามองว่าด้วยขุมกำลังว่าด้วยสภาพทีมนะครับทั้งคู่พอกันแต่ถ้าเอาด้วย ชื่อเสียงที่มีมากกว่านะครับใช้คำว่าชื่อกันละกันนะครับต้องบอกว่าสเวนาสเวดาดูดีดูคงกว่าวันนี้บุกมาปีนกำแพงใส่เจ้าถิ่นที่ 0.5 เจ้าถิ่นเกมแรกบุกไปชนะมาได้ที่ 2-1 วันนี้มาเล่นในบ้านผู้มาเยือนบุกมาปีนกำแพง 0.5 ขออนุญาตมองว่าเจ้าถิ่นในส่วนของปาฟอสจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยคู่นี้มุด 0.5 ไปที่ปาฟอสเจ้าถิ่นครับและเกมสุดท้ายพาไปดูเดเวโพคาวนะครับบาวชวายนะครับตัวแทนจากลีกา2นะครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านสตุตการ์ดตัวแทนจากบุนเดสลีกาคู่นี้ ตี 1:45 นาทีทั้งคู่5เกมหลังเจอกันมามีจบเจ้า2 3เกมนะครับนอกนั้นอีก2เกมเป็นทางสตุตการ์ดเก็บไปได้มองผลงานครับฝั่งเจ้าถิ่นบาวชวาย5เกมหลังนี้แพ้2เกมแล้วชนะ3เกมล่าสุดพวกเขาพ่ายคาวสลูมานะครับ 2-0 ในบุนเดสลีกาเยอรมัน2ส่วนผู้มาเยือนครับสตุตการ์ด5เกมหลังนี้ชนะ2แล้วแพ้รัวๆ3เกมล่าสุดก็พ่ายยูเนียนเบอร์ลิน 2-1 นะครับขุมกำลังตัวผู้เล่นเจ้าถิ่นก่อนเลยบาวชวายผู้เล่นอย่างฟาบิโอซานเชสนะครับลาเวนเต้ซาโบนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านคริสเตียนคอนเท่ผู้ที่พร้อมลงสนามส่วนผู้มาเยือนครับสตุตการ์ดเตียโก้โทมัสเจเรมี่เลเวลลิงนะครับเดนิสอุนดัฟนะครับแล้วก็ในส่วนของอังเจโลสติลเลอร์นะครับก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันกำแพงล่าสุดเป็นผู้มาเยือนครับสตุตการ์ดที่อยู่ดิวิชั่นเหนือกว่านะครับอยู่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบุกมาปีนกำแพงใส่เจ้าถิ่นที่ 1.5 คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ ถ้าเล่นที่บ้านสตุตการ์ดก็ต้องบอกว่าถ้าจะเป็นอะไรที่หวานหมูของสตุตการ์ดแต่วันนี้มาเจอที่ในส่วนของบาวชวายก็ต้องบอกเจ้าถิ่นมีสถิติในบ้านที่ค่อนข้างจะน่ารักน่าลุ้นกับการลงเล่นในรังนะครับวันนี้กำแพงถึง 1.5 เป็นผู้มาเยือนที่ดูเหนือกว่าในเรื่องขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็สภาพทีมบุกมาเป็นกำแพงที่ 1.5 นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับกำแพงถึง 1.5 ขออนุญาตมองว่าวันนี้เจ้าถิ่นบาวชวายสู้ตายแพ้เต็มที่1ช่วงตัวเท่านั้นกำแพง 1.5 ขอมุดไปที่เจ้าถิ่นมากกว่าในส่วนของ iTag บาวชวายนะครับนี่คือ3ทีมน่าเชียร์ทางหน้าช่องชอบก็ตามขัดก็สวนกันไปในส่วนการไลฟ์สดนะครับ4 โมงเย็นเจอกันทางช่องนี้ฝากกดติดตามไว้ครับเจอกันครับช่วงเย็น